สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับก็วันนี้นะฮะกลับมาแล้วพรีเมียร์ลีก เก่งก่อนเกมนะครับก็จะมีสามช่วงเวลานะครับจะมีหนึ่งทุ่มครึ่ง นะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับปะทะสเปอร์ นะครับแล้วก็จะมีทีมใหญ่ๆบอร์นมัธ กำลังฟอร์มดีรับมือแอสตันวิลล่าซึ่งเพิ่งแพ้มา แล้วก็จะมีเชลซีบุกไปเยือนวูฟนะครับอาร์เซนอลกับซันเดอร์แลนด์ แล้วก็เที่ยงคืนครึ่งนะครับนิวคาสเซิลกับเบรนท์ฟอร์ดอ่ะเราเอาสามสามคู่แล้วกันเนาะ นะครับ ก็ง่ายๆเลยสำหรับหนูคิดว่าวูฟก็ไม่น่าจะกระเตื้อง นะครับแล้วก็ โรซิเนียนะครับ โค้ชคนใหม่ของเชลซีก็กำลังเข้าฝักเข้าฟอร์มนะครับ หนูเชื่อว่าเชลซีน่าจะบุกชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์ได้นะครับอย่างต่ำต้องมีสองลูก นะฮะ ส่วน คู่อาร์เซนอลกับซันเดอร์แลนด์อันนี้ไม่มี อะไรให้คิดมากแล้วอาร์เซนอลเข้าไป ยืนรอนะครับเป็นเต็งหนึ่งในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับหนึ่งในแปดทีมสุดท้าย ก็หนูเชื่อว่าซันเดอร์แลนด์ นะฮะเล่นเยือนไม่ดี ต้องบอกว่าซันเดอร์แลนด์เป็นทีมเดียวที่ในพรีเมียร์ลีกที่ยังไม่แพ้ในบ้านนะ แต่อันนี้ไปเยือนกับอาร์เซนอลอาร์เซนอลแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วในบ้าน เพราะฉะนั้นเป็นทีมเดียวที่ยังไม่แพ้ในบ้านซันเดอร์แลนด์แต่นอกบ้านไม่ดี วันนี้หนูเชื่อว่า อาร์เซนอลผ่านได้ไม่ยากนะครับอาร์เซนอลนี่บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบวันนี้นะเดี๋ยวเขาตึกหนูนะ ส่วนคู่ที่เราจับตามองนะครับอ่ะ เป็น คู่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ด นะครับรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์สถิติที่หลายๆคนทราบนั่นก็คืออ่า แมนยูไม่ชนะสเปอร์มาแปดนัดติด อ่าไม่ว่าจะเป็นในโอลด์แทรฟฟอร์ดหรือว่าจะเป็นอ่าที่ อ่าท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียม นะครับแปดนัดติดที่อาร์เซนอลไม่เอ้ยไม่ใช่แปดนัดติดที่แมนยูไม่สามารถชนะไก่เดือยทองได้ สำหรับวันนี้นะฮะตัวผู้เล่นนะฮะหนูคิดว่าน่าจะ เป็นตัวเดิมๆที่ไมเคิลคาริกใช้ลงสนามนะครับไม่ว่าจะเป็นแมนซิอาร์เซนอลรวมถึงฟูลแลม อย่างที่บอกครับสถิติมีไว้ทำลาย นะครับ ถ้าให้หนูจัดตัวผู้เล่นนะครับ ผู้รักษาประตูก็เป็นรัมเมนนะครับแบ็กซ้าย นะครับก็น่าจะเป็น ลุคชอ นะครับแบ็กขวาน่าจะเป็นดาโล เซนเตอร์ตรงกลางก็คนหั่นเนื้อ นะครับมาร์ติเนสจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไวร์กลางก็น่าจะเป็นคุณลุงเกษมวิโรจน์จับคู่กับคอบบี้เมนู นะครับ แล้วก็หนูเชื่อว่า เจอทีมใหญ่ นะครับเบนจามินเชสโก้น่าจะพักก่อน นะครับ ในความรู้สึกนะก็จะเป็นอามัดเดียโลนะครับทางขวาทางซ้ายอาจจะเป็นเอมเบโมนะครับหน้าเป้าคุนย่าหรือ อ่าแล้วก็มีบรูโน่แฟร์นันเป็นตัวหน้าต่ำหรือว่าเป็น playmaker ตัวรุก เอ่อสถิตินะฮะเดี๋ยวหนูเปิดให้ดู จำไม่ได้อันนี้ต้องกราบขอโทษด้วยนะฮะสถิติที่เจอกัน คู่นี้นะครับในบ้านของอ่าสเปอร์พรีเมียร์ลีกนัดแรกเสมอกัน สองสอง นะครับในบอลยูโรป้าลีกนัดชิงก็สเปอร์ชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ ย้อนกลับไปปี สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า บ้านสเปอร์ชนะแมนยู หนึ่งศูนย์ นะครับ เอฟ เอ คัพ ท็อตแนมฮอตสเปอร์เฉือนแมนยูไป สี่สาม แล้วก็บ้านแมนยูท็อตแนมฮอตสเปอร์บุกชนะ สามศูนย์ นะครับ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ แมนยูเสมอสเปอร์ในบ้าน สองสอง เฮ้ย เสมอ สองสอง กันกันบ่อยเหมือนกันนะนะฮะคู่นี้หนูว่ามีประตูกันพอสมควรนะครับแต่ วันนั้นไม่ใช่วันนี้หนูเชื่อว่าวันนี้นะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มันถึงเวลาแล้วนะครับช่วงนี้บอกเลยว่าของกำลังแรง ของแรงนะครับ เขาบอกว่าน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวาง ตอนนี้บอกเลยว่าแมนยูกำลังของแรงนะครับใครก็เอาไม่อยู่อาจารย์ไหนไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่คงหลวงปู่เข็มนะครับ เอาไม่อยู่แน่ๆบอกเลยก้าวลงกองไฟก้าวแรกไม่เป็นไรก้าวต่อไปไฟเริ่มไหม้สบงนะครับผีจะแผดเผาทุกๆทีมในพรีเมียร์ลีก อันนี้ไม่ได้พูดประชดอันนี้ไม่ได้พูดเจิมไม่ได้พูดอะไรแต่หนูรู้สึกว่า มันดีอ่ะ <laughs> มันดีก็ต้องบอกว่าดี นะครับ ก็ คิดว่า คิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับน่าจะ สามารถ เอางี้ดีกว่าอย่างแย่ อย่างแย่คือไม่ไม่แพ้ อันนี้ไม่ได้เจิมนะถามว่าในใจหนูว่าหนูอยากให้แมนยูแพ้ไหมหนูอยากให้แมนยูแพ้เพราะว่าลิเวอร์พูล ต้องเจอกับแมนซีถ้าแมนคิดดูดิแมนยูชนะสเปอร์ได้อะ ชิบหายฉายวันนี้เลยนะ แต้ม จะตามทันไหม เข้าใจไหมแล้วคิดว่าการเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ย จะชนะได้เหรอลิเวอร์พูล อันนี้หนูไม่ได้ดูหมิ่นดูถูกทีมตัวเองนะไม่ได้บูลลี่ทีมตัวเองแต่ หนูว่าแฟนลิเวอร์พูลรู้อยู่ลึกๆในใจว่าโอเคเข้าใจแหละว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ไม่ได้ดีปีนี้ แต่ด้วยศักยภาพ แล้วก็เรายังไม่รู้ไงว่ามันมันมันชัวร์หรือยังในการชนะนิวคาสเซิล สี่หนึ่ง เนี่ย ในการอ่า ไปชนะอ่าคาราบักเนี่ย หกลูก มันมันมาหรือยังฟอร์มมันเข้าที่เข้าทางหรือยัง อันนี้เราไม่รู้ไงเข้าใจไหมแต่ก็มันก็ดีอะชนะมันก็ดีแต่ หนูรู้สึกว่าในความรู้สึกก็คือคิดว่าแมนยูไม่น่าจะแพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์ ยิ่งเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วย มันถึงเวลาแล้ว นะครับอ่ะคุณไม่คิดเหรอถ้าคุณเป็นนักเตะแมนยู โหไอทีมเฮียนี่กูไม่แพ้กูไม่ชนะมันมาแปดนัดติด เต็มที่ได้แค่เสมอ ต้องชนะแล้วล่ะมันกำลังฮึกเหิมมันกำลังได้ใจถ้าถามหนูนะ ถ้าถามหนูรู้สึกว่า ทีมของ ไมเคิลคาริกเนี่ยกำลังได้ใจแล้วก็ รวมถึงผู้เล่นนักเตะทุกๆคน ก็กำลังฮึกเหิมแล้วเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดมีเรดอาร์มี่คอยหนุนหลัง หนูมั่นใจเลยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะไม่แพ้ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับและมีดี ถึงขนาดเก็บแต้ม ถ้าให้ฟันธงลงสกอร์ไม่ได้เจิมนะคิดว่าแมนยูจะชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์สามประตูต่อหนึ่ง และเดี๋ยวมาดูกันว่า มั่วหรือแม่น อันนี้ไม่ได้ไม่ได้เจิมไม่ได้มาเลียแข้งเลียขาไปแล้วแต่พูดถึงตามความคิดเห็นตาม ตามรูปทรงตามแบบแผนที่เรารู้สึกว่าน่าจะเกิดขึ้นสเปอร์ไม่ได้ดี เข้าใจว่าอ่าใน ในฟุตบอลยุโรปเนี่ย มันก็โอเค แต่ว่าในพรีเมียร์ลีกสเปอร์ไม่ได้ดีนะฮะมีกระท่อนกระแท่นแห้งชามน้ำชามแล้วหลังมาก็ไม่ดีนะครับ กำลังเป๋แต่ก็นั่นแหละฟุตบอลมันลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างในคือ อะไรที่ว่าแน่นอนมันก็ไม่แน่นอนนะครับขนาดเมียที่แน่ๆบางครั้งมันก็ไม่ให้เรานอนแฮะนี่มุก คือก็ก็ถ้าจะให้ฟันธงสกอร์คิดว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่แพ้คาโอลด์แทรฟฟอร์ดครับและมีดีถึงขนาดชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์สามประตูต่อหนึ่งนะครับ ใครคิดเห็นเป็นประการใดนะครับสกอร์คิดว่าเท่าไหร่หนูเชื่อว่าแมนยูกำลังของแรงอ่ะ กำลังแรงใครก็หยุดไม่อยู่ ในความรู้สึกหนูนะ ถ้าไม่คุณไม่ทำลายสถิติเดิมๆแปดนัดในวันนี้แล้วคุณจะทำลายวันไหน ถูกไหม ไมเคิลคาริกนี่กำลังลอยเลยกำลังหุงขึ้นหม้อกำลังแบบ พร้อมทานอ่ะพร้อมเสิร์ฟ นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เห็นหน้ากันแล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยกราบขอบพระคุณทุกแรงเชียร์แรงใจวันนี้ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูว่าพรุ่งนี้หนูมั่วหรือแม่นอืมพรุ่งนี้ก่อนเกมลิเวอร์พูลเดี๋ยวเจอกัน บุยบุย <laughs> ถามในใจว่าอยากให้แพ้นะ แต่ถ้าให้ดูตามสถานการณ์หนูคิดว่าไม่แพ้ครับ